สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับแม่น้องนาโนแฟมิลี่แฟนเพจจ้ะ กระทะนี่เฮาสิมาเฮ็ดอีหยังแม่นบ่จ้ะ มื้อนี้แม่น้องนาโนจะมาเฮ็ดน้ำพริกเผาจ้าเพื่อนๆ อันนี้คือคลิป เป็นคลิปคนละคลิปกันกับที่ลงไปในโปรไฟล์เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันคนละกระทะกันเด้อค่ะ อันนี้จะรวบรัดตัดตอนเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะบอกวิธีเฮ็ด ส่วนผสมวัตถุดิบในการทำพริกเผาจ้าเพื่อนๆ กระทะนี้ก็คือจะมีหัวหอม หัวหอมจะใส่หัวหอมแขก หัวหอมแดงก็ได้จ้าเพื่อนๆ แล้วก็กระเทียม จะใส่กระเทียมไทย กระเทียมจีนก็ได้คือกันจ้ะ แต่แม่น้องนาโนใส่เป็นกระเทียมจีน แล้วก็หัวหอมแขกเด้อค่ะเพื่อนๆ เฮาเจียวกระเทียมแล้วก็เจียวหอม ให้ออกความหอมแล้วทีนี้เฮาก็ตามด้วยกะปิ กะปินี่เอาไปย่างไฟก่อนเด้อเพื่อนๆ บ่ย่างไฟก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ทีนี้เจียวหอมเจียวกระเทียมแล้ว ใส่กะปิแล้ว เฮาบี้ๆกะปิให้ละลายโต ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บจ้ะเพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บใส่เพื่อความหอมของน้ำพริกเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายก็ได้ หรือจะใส่แค่น้ำตาลปี๊บก็ได้จ้ะเพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลบักพร้าวได้หมดค่ะ เอาที่เฮาชอบ เฮาสะดวก ทีนี้เฮาก็สิใส่บักพริกผงลงไปค่ะเพื่อนๆ บักพริกผงนี่บ่สะดวกที่จะคั่วเอง ก็ซื้อสำเร็จรูปก็ได้จ้าเพื่อนๆจ๋า จะเป็น ถ้าคั่วเองแนะนำให้เป็นพริกหยวกเด้อเพื่อนๆเด้อ ใส่พริกหยวกเป็นส่วนมาก มันจะได้บ่ต้องเผ็ดพินลิ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ หรือจะใส่พริกชี้ฟ้าในส่วนหนึ่ง พริกหยวกอีกส่วนหนึ่งเด้อค่ะ ผัดพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแพรจะใส่พริกผงที่ซื้อมาสำเร็จรูปแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ผัดให้นวลไปนำกันน่ะพี่น้องจ๋า ส่วนน้ำมันในการเจียว ในการเริ่มเฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะเพื่อนๆจ๋า ขาดบ่ได้คือน้ำมะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมีออกรสหวานเปรี้ยวเนาะค่ะ ผัดเคี่ยวไปให้มันนวลไปนำกันพี่น้อง ให้น้ำมันมันแตกออกมาพี่น้องจ๋า น้ำพริกเผาพอผัดโดนๆ มันจะมีน้ำมันที่ออกมาจากตัวน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไผบ่ชอบมันเยอะ <coughs> เฮาก็ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวค่ะ อย่าใส่หลายเนาะ อาศัยว่าเป็นน้ำสะอาด เอาไปหล่อเลี้ยงแล้วก็ผัดเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกเผาหม้อนี่แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของแม่น้องนาโนหรือว่ายายแพรเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแบบนี้จ้ะเนาะ สัดส่วนหรือว่า <coughs> ที่ว่าวัตถุดิบเฮาสิใส่เนี่ยค่ะ จำนวนเท่าใดเท่าใด เอาตามชอบตามสบาย เอาตามที่เฮาถนัดโลดพี่น้อง เจ้าสิใส่เท่าใดก็ได้ ขอให้มันออกมาแซ่บค่ะ สูตรอาหารบ่มีตายโตพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะ น้ำพริกเผา ฝีมือยายแพรจ้า พี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมวิดีโอเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า